เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่นะครับ วันนี้เขาเปิดรับสมัครพนักงานราชการ สิบ อัตรา โดยสมัครทางอินเทอร์เน็ต ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ตำแหน่งที่รับสมัครสอบ หนึ่ง ตำแหน่งเจ้าพนักงานวิทยาศาสตร์ อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท จำนวน หนึ่ง อัตรา วุฒิปวส ทาง วิชาเครื่องกล ไฟฟ้ากำลัง อิเล็กทรอนิกส์ เคมีสิ่งทอ สาขาเทคโนโลยีสิ่งทอ สอง ตำแหน่งนายช่างเทคนิค อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท จำนวน หนึ่ง อัตรา วุฒิปวส ทางเทคนิควิศวกรรมเหมืองแร่ สาม ตำแหน่งนายช่างเครื่องกล อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท จำนวน หนึ่ง อัตรา วุฒิปวส ในสาขาวิชาเครื่องกล เทคนิคการผลิต เทคนิคโลหะ วิชาเขียนแบบเครื่องกล สี่ ตำแหน่งนายช่างรังวัด อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท จำนวน หนึ่ง อัตรา วุฒิปวส สาขาวิชาสำรวจ วิชาโยธา วิชาการก่อสร้าง ห้า ตำแหน่งนักธรณีวิทยา อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท จำนวน สี่ อัตรา วุฒิปริญญาตรี ในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพ ทางธรณีวิทยา เทคโนโลยีธรณี ธรณีศาสตร์ วิทยาศาสตร์พื้นพิภพ หรือสาขาวิชาวิศวกรรมศาสตร์ทางเทคโนโลยีธรณี หก นักวิชาการสิ่งแวดล้อม อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท จำนวน หนึ่ง อัตรา วุฒิปริญญาตรี สาขาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม เทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม วิทยาการสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติ หรือสาขาวิศวกรรมศาสตร์ ทางวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม เจ็ด ตำแหน่งนักวิชาการอุตสาหกรรม อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท จำนวน หนึ่ง อัตรา วุฒิปริญญาตรีเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือทางการจัดการอุตสาหกรรม ทางการจัดการเทคโนโลยีและนวัตกรรมการผลิต ผู้ประสงค์จะสมัครสอบนะครับ สมัครได้ทางอินเทอร์เน็ต ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ ที่เว็บไซต์ ดี พี ไอ เอ็ม ดอท ไทยจ็อบจ็อบ ดอท คอม ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ